ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิไปขายผักอีกแล้วครับ ก็หลกได้หลายแล้วครับนี่ ก็ยังมัดอยู่ครับ ก็มีหลายอย่างอยู่ครับ นี่ มีผักชี ชีจีน ชีลาว กวางตุ้ง แล้วก็สลัด สลัดแล้วก็คะน้านะครับ กวางตุ้งครับ กวางตุ้งก็ดอกรอบสองนะครับ รอบแรกก็ตัดให้สูงๆ จักหน่อยครับ เมื่อนั้นก็นี่ก็ป่งออก ออกมาใหม่อีกก็งามนะครับ ได้ขายอีกอยู่ครับ ได้อยู่สองรอบสามรอบนั่นแหละครับ บ่ต้องไปหลกถึงต้นถึงฮากหรอกครับ ตัดเอาเลยครับ นี่ก็คะน้าครับ โอ้ คะน้าใบใหญ่ ใบงามครับ งามแฮง ว่าแต่คะน้า ว่าแต่ผักทุกอย่างนะครับ ผักกวางตุ้ง กะหล่ำดอก คันใบมันหล่น ใบแก่ ใบมันหักนะครับ บ่ต้องเอาไปถิ่มเด้อครับ เอาไปให้ปลา คันมีบ่อปลาเลี้ยง กินดีครับ กินดีแฮง บางคนเขาก็ท้วงอยู่ ประหยัดแฮงว่านะ แต่ยางยืดบ่ซื้อมามัด เอากาบกล้วยมัดมันว่า ก็ว่าซื้อเส้นยืดยางใหญ่นะครับ อันนี้ก็มัดละ 10 บาท โอ้ มัด 10 บาทยังใหญ่แฮงแท้ เขาบ่ซื้อก็บ่แม่นหรอกครับ นี่ ผักชีก็กำบักใหญ่เลยครับ 10 บาท ตอนนี้ก็สิเอาใส่ลังก่อนครับพี่น้อง นี่ก็สิเอาใส่รถก่อน เฮ็ดมัดใหญ่ก็ใหญ่โพดนี่ คะน้า ใหญ่แฮง ลัดตัว มาเด้อ มาเด้อ โอ้ มื้อนี้เจอแบงค์ร้อยเลยวะ
แน่ เงินไปไสเบิด เอามาทอน บ่ได้เลือก กูนี่แหละกูเก็บให้ อื้
อ รุ่นน้อยตัวนี้อีพี ป๊าด พ่อแม่กูจะแยะกันเนี่ย อุ้ย ว้า มันงามแท้เนาะ เทวดาเอ้ย
พวกกรุงเทพฯ มันบ่อยู่ มันกินกับปลาเผา
เออ กับปลาเผา กูอยาก
กินกับปลาเผา บ่ มีแต่สะระแหน่ โอ้ น่ะ
แจ่วก็ได้
เออ แม่นเหรอวะ
พวกเขาเอาอยู่นั่นหมด
แจ่วก็ได้ พวกผู้ใดเขาเอาอยู่หั่นหมดเนาะ ว่าซั่น
มันนำทาง
ขนาดเราแต่แขนงมันไหนนี่
รอบสอง
เฮ้ย
มาจักบาท
10 บาท
เออ หมูสามชั้นแกง
อันก็ 10 บาท
ทั้งหมด 10 บาททั้งหมดน่ะ
ต้นหอมก็ว่าต้นมาไว้ 10 บาทว่าซั่นไอ้เนี่ยพี่ บอกคันนี้มันทุกอย่าง 10 บาท 10 บาท อันต้นหอมก็ว่าต้นมาไว้ข่อย
ต้นหอม ต้นหอมเอา โอ้ เขาเอาเนาะ
ข่อยเอางาม
เอามาบ่หลายอะ ห้าหกมัดสิกะ
ก็คือไง อ้าวครับ ใส่ต้องปูเงาะ
คะน้าก็มีข้างใต้ โอ้ นั่น อันนี้คะน้าเนาะ
เอาเจ้านะ คะน้าก็มี
ถือเบิ่งหาอีกก้อนบาทนึงขาด นี่ให้ละเงินเหรียญคือว่ามีคนเพิ่นเตรียม คือจกอันนี้มา
เอาจักมัด
สอง
สอง
สองก็เอาซื้อ
สองก็เอาซื้อสิครับ ไปอยู่ ว่าให้เพิ่นก็บอกค่าหอม
เออ ลืม ไปจ่ายเอาพอดีว่ะ ว่าเพิ่นก็สั่งว่ะ เพิ่นได้ปลาหลายบ่นี่
ได้อยู่
ว่าใส่หมองเนี่ยหมานแท้เนาะ ใส่หมองหมานแท้ ถืกคักบ่ ถืกคักบ่มื้อนี้ เห็นก็ถือไปหลายคนอยู่
ผมไงไม่ข่อยใส่ในข่อยสิใส่ผักชี
เออ หอมอยู่หน้ารถบ่เบิ่ง
บ่ได้แนมเด้
เออ
บ่ได้แนม
ไอ้ใจก็เอาไป
นี่ข่อยได้ปลาแน่นี่แน่
ฮะ
โอ้ย มึงเอ้ย
ซุมื้อข่อยได้หลายเด้อ
เนาะ มองอย่าง
มอง 40
40 เออ นั่นไปเบิ่งเอาโลด
มื้อนี้มองห่างถืกว่าสี่ห้าโตในกิโลนี่
จักหัว
เอ๊ะ ก็มีเท่านั้นมองห่าง
ฮะ ปลาน้อย ว่าเขาได้หลายอยู่วะ
ได้หลายมื้อแล้ว สองสาม บ่มีเงินเหรียญ ว่าสิเอาไว้หลาย ก็ที่ดี บ่ได้แจ่วดิบคือเขาเด้
อันนั้นนะ ฮะ อยากแกงอันนั้น อยากต้มจับจ่าย
โอ้
โห ยายสันหน้าหมดก็อัตเนื้อ
โอ้ย
โอ้ ก็ได้ปลางาน
ปลามุนๆ นั่น
จีด 30
จ้า
ครับ ขอบคุณมากครับ
เราปลูกนั่น
สลัด สลัดไปกินปลาเผานะ
ปลูกได้กะเพรา เนาะ ปลูกอยู่ไสนี่
อยู่ในหลังบ้านเนี่ย สวนหลังบ้านเนี่ย
โอ้โห
โอ้ ผักสลักเอ้ย หาอะไรมากินสลักเด้อ สลักใด สลักใด มาทางไหนตานี่
มาแต่พุ้นแหละ ในบ้าน
เจ้าเดียวกับเฒ่าตัดผมบ่ คนละเจ้า
เอ้ย
นี่ผัก
คนละเจ้า
ตอนนั้นเราสิแวะเอามาให้อยู่ใด
สลัด
โอ้
แล้วนี่เด้ใส่ลาบใส่ก้อย ใส่ลาบ เดี๋ยว
30
แต่ตัดผมอยู่ไสอ่ะ
บ้านสมัติแหม ทางเข้าแม่สกุลแหม เมียเขาขายรถปิกอัพคันดำแหม
เจ้าว่า
ไปหยัง
บ่ฮู้
หม่องสะพานหม่องเขาตัดผม ร้านตัดผม เฒ่าหมอตัดผม
ว่าที่งาบ่
เออ คนละเจ้ากับเจ้าแม่นบ่
เออ คนละเจ้า
เออ
10 บาททั้งหมดน่ะ มีแต่อย่างละ 10 บาท นี่ก็ 10 บาทคือเก้าใหญ่ๆ นะ เป็นปลาเผานะ
ปลาเผาแม่อีหล่ะ
10 บาท 10 บาท <laughs> บาทบักหลาย
ไปเฮ็ดเมี่ยงปลาทูกินก่อนนะนี่
เออ
นี่ นี่ เออ ขนาด
เอาให้ข่อยก่อนจังไรนี่ มีแต่แบ่งอันนั้น
เอา เอา
เอาแซ่บกับอันอะไร มีทอนบ่ 100 กว่าบาท อันไม่แบ่งพันเนี่ย แต่ว่าของซื้อของเจ้า 100 กว่าบาทก็มีทอนบ่
โอ้ ถามได้นิดเนาะ
บ่มีดอกซุมื้อนี่
ถาม อันนี้เงิน เฮ็ดเมี่ยงปลาทูกินกันเด้อ
แต่เดี๋ยวแม่มีอยู่ ปลาทูแซ่บเดี๋ยว เดี๋ยวเมี่ยง
จักบาทจะได้มีงามแท้
<laughs> งามอยู่อะ
ใส่ปุ๋ยไอ้
ขี้งัวขี้ควายเฮานี่นะ
ติ
ครับ บ่เคยใส่ยาฉีดยา
ไอ้ขี้งัวขี้ควายของเจ้าของเอง
บ่ ซื้อ
ซื้อถุงจังได๋
สามถุง 100 ซื้อหน้าทิดคอนตักตอนน่ะ เอาขายหยิบปากเลยอะ บ่ได้มัดปาก คือคนอื่นก็มีแต่มัดปากได้ สามถุง 100
หนึ่ง สอง สอง
ขี้งัวนี่มันบ่แม่น มันบ่ขมคือขี้ควาย มันบ่ขมคือขี้ควาย ขี้งัวมันเหี่ยวนำแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าปุ๋ยมันดีกว่ากัน ดีกว่าขี้ควายได้
ผัก ผัก ผักเด้อ ผัก ผัก สลัดก็ 10 บาททั้งหมด
จอป้าเด้ พาไปเครื่องดับเนี่ย
เดี๋ยวก็ได้วะ
ซอยเหล้าสองมัดนะ
แม่ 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 ตัวนั้นแกงส้มแซ่บนะ
นี่ โอ้ อันนี้ปลาทู ยำปลาทูไปยังแซ่บแล้วสลัด ปลาเผา
ตัวนี้ที่แซ่บดีเนาะ โอ้ ตัวนี้
นี่ผักกล้องติดนะ เออ แน่นอนนะ
เฮ็ดอันนี้กินเนาะ
20 บาท ยังมัดหนึ่งเนี่ย เอาไป
แกงส้มย่างแซ่บเลย
ว่าให้เก้าละแปดไป
เออ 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 เอา
เมื่อนั้นตัวขนาด